คอลิเฟอร์กูโคตรจะ high เจอกับกูมึงอยากจะตายเหรอเด็กเหี้ยมึงก็ตัวประกอบไอสัตว์เด็กเหี้ยนี่มึงอยากจะไฟเหรอส้นตีนกูเตะกระจาย smoke จนตากูลายกูอัดเข้า turnbuckle แต่มึงใจขาดจนอยากจะตายคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high สงสัยเหี้ยนี่มึงอยากจะตายหมัดกูพุ่งเข้าจ่อกระโหลกจนพ่อมึงดิ้นไม่อยากจะตายนิสัยมึงโคตรจะควายคอลิเฟอร์กูฆ่าไม่ตายหรือพวกกูตบสยับมึงบอกชนะนี่ไม่น่าไม่อายเลยเหี้ยจัดไอ้เหี้ยพวกกูไม่งเขาสัตว์ไม่ว่าจะหมัดเรื่องต่อยเรื่องตีไอ้เหี้ยพวกกูไม่พร้อมสัตว์หนังหน้ามึงพร้อมจัดแล้วกูจะซัดมึงพร้อมหมัดตอนหน้ากูขอเก่งๆไม่ใช่รับหลังแล้วพร้อมกัดสู้กูสู่สีดำไอสัตว์ไม่โคตรไม่โคตรจะโคตรลิ้นมังกุฎแพรวพราวสว่างสีทองไอสัตว์ไม่โคตรไม่โคตรจะโคตรลิ้นแต่หมัดกูความเร็วเป็นหนังใสสว่างมันไกลไม่ไกลไม่โทษที่เหี้ยพวกกูหมัดไม่อยากโฟไอสัตว์พวกกูไม่กูไม่โคตรฟิตเหี้ยพวกกูเฟียพวกกูฮิตอ่ะเกมพวกกูรวยพวกกูลิตอ่ะเหี้ยพวกกูไม่อยากโฟกูต่อยรัวสลับกันเหี้ยไม่อยากฟิปอ่ะเหี้ยพวกกูเทพพวกกูดริปอ่ะเหี้ยพวกกูฆ่าแล้วก็ทิ้งอ่ะเหี้ยพวกกูล่อมันจะหอจำเยอะสักก็ยอมพนักงานแล้วก็ทิ้งว่ะซีคอลิเฟอร์กูหัวหน้ากันนำทัพยูกะกูมือซ้ายพร้อมประกบประลองซัดอ่ะแอลคอลิเฟอร์กูมือขวาจะรอซัดอ่ะเหี้ยพวกมึงกระจอกไอสัตว์พวกกูไม่อยากวัดเว้ยเหี้ยคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high เจอกับกูมึงอยากจะตายเหรอเด็กเหี้ยมึงก็ตัวประกอบไอสัตว์เด็กเหี้ยนี่มึงอยากจะไฟเหรอส้นตีนกูเตะกระจาย smoke จนตากูลายกูอัดเข้า turnbuckle แต่มึงใจขาดจนอยากจะตายคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high สงสัยเหี้ยนี่มึงอยากจะตายหมัดกูพุ่งเข้าจ่อกระโหลกจนพ่อมึงดิ้นไม่อยากจะตายนิสัยมึงโคตรจะควายคอลิเฟอร์กูฆ่าไม่ตายหรือพวกกูตบสยับมึงบอกชนะนี่ไม่น่าไม่อายเลย เหี้ย
Shut up พวกเชียไม่อยากจะคุยมึงเลิกงอแงทีเดียว Shut up ต่อหน้ามึงอย่ามาซุยมึงไปไกลๆในพวกขี้แพ้ตอนอยู่ในขับกูฟิลกับโฟกูได้ทั้งหมดทั้งฮิปกับโซนพวกขี้กอล์ฟมึงขึ้นมาโชว์มึงอยากจะงัดแล้ว fucking high บีมันปากชิปมันโนว่าแดกว่าแดกลีนกินปากมึงเหม็นชิปสักอยากฟิปดำหน้ามึงได้แค่แดกตีนมึงโดนกูตัดไอสัตว์ออกจากซีนเก็บปากไอสัตว์ไว้แดกลีนถ้าหิวไอสัตว์ก็แดกข้าวแต่ถ้ามึงห้าวไอสัตว์ก็แดกตีนไอ้เหี้ยพวกมึงอยากจะงัดอะเสียงปืนกูดังกูดังประทัดอะเรียกพ่อเรียกแม่มึงโทรมาแล้วอะเรียกเพื่อนมึงด้วยลากคอไปซะทำทองโชว์เฟกไอสัตว์เดี๋ยวโชว์ควยแก๊งมึงยังเด็กไอสัตว์เดี๋ยวเจอมวยก็เมียมึงล่านกูเรียกมอมควยเปรียบเงินเป็นโง่ไอ้เหี้ยมึงคงรวยมึงซ้ายทุได้ทุได้หายพวกมึงเป็นควายควายไปตายไปมึงจะไปตายที่ไหนก็ตายไปเอาหน้าพวกแม่งไอ้สัตว์ไปไกลๆกูเห็นแล้วมันน่ารำคาญเหมือนนักรบในยามวิกาลพวกมึงกระจอกมันน่ารำคาญมึงแค่ชั้นต่ำอย่าเทียบตำนานไอ้เหี้ย
คอลิเฟอร์กูโคตรจะ high เจอกับกูมึงอยากจะตายเหรอเด็กเหี้ยมึงก็ตัวประกอบไอสัตว์เด็กเหี้ยนี่มึงอยากจะไฟเหรอส้นตีนกูเตะกระจาย smoke จนตากูลายกูอัดเข้า turnbuckle แต่มึงใจขาดจนอยากจะตายคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high สงสัยเหี้ยนี่มึงอยากจะตายหมัดกูพุ่งเข้าจ่อกระโหลกจนพ่อมึงดิ้นไม่อยากจะตายนิสัยมึงโคตรจะควายคอลิเฟอร์กูฆ่าไม่ตายหรือพวกกูตบสยับมึงบอกชนะนี่ไม่น่าไม่อายเลยเหี้ยคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high เจอกับกูมึงอยากจะตายเหรอเด็กเหี้ยมึงก็ตัวประกอบไอสัตว์เด็กเหี้ยนี่มึงอยากจะไฟเหรอส้นตีนกูเตะกระจาย smoke จนตากูลายกูอัดเข้า turnbuckle แต่มึงใจขาดจนอยากจะตายคอลิเฟอร์กูโคตรจะ high สงสัยเหี้ยนี่มึงอยากจะตายหมัดกูพุ่งเข้าจ่อกระโหลกจนพ่อมึงดิ้นไม่อยากจะตายนิสัยมึงโคตรจะควายคอลิเฟอร์กูฆ่าไม่ตายหรือพวกกูตบสยับมึงบอกชนะนี่ไม่น่าไม่อายเลยเหี้ย